แม่คือผู้มีพระคุณต่อเราเป็นอย่างมาก แม่ของเราเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากให้เป็น
แม่คือผู้ที่ให้กำเนิดเรามาและให้ความรักเรามาตลอด
แม่คือคนที่ให้กำเนิดเรามาตั้งแต่ จนเล็กและเลี้ยงดูเรามา จนถึงวันนี้
แม่คือคนที่ให้กำเนิด และดูแลเราตั้งแต่เล็กยันโตครับ
แม่ของผมเป็นคนดีและ บางครั้งก็ใจร้ายถ้าผมทำอะไรผิด
เป็นคนนิสัยดีครับ
เป็นคนขี้บ่นค่ะ และเป็นคน ชอบใช้ค่ะ
บางทีก็ใจร้ายบางทีก็ใจดีแต่ว่าหนูยังรักแม่ตลอด
แม่ก็คอยช่วยเหลือหนูมาตลอดค่ะ
แม่ของหนูเป็นคนที่แข็งแกร่งและ ทำงานหนักเพื่อหนู เพื่อจะได้ให้หนูสบายค่ะ
แม่ผม ดอกไม้สีแดงแสดงถึงความรักที่ผมมีต่อแม่ และใบไม้สีเขียวแสดงถึงความอ่อนโยนที่ ความรักผมกับแม่ครับ
ดอกไม้นี้มีความหมายว่า สีเหมือนดังน้ำนมของแม่ที่ทำให้เราเติบโตมาได้
หนูขอโทษนะคะที่หนูเคยเถียง
หนูขอโทษนะคะที่หนูทำผิดอะไรค่ะ
อยากจะขอโทษค่ะ ที่บางครั้งหนูชอบเถียงแม่ค่ะ
อยากขอโทษที่ ไม่เชื่อฟังและ ที่ก้าวร้าวใส่ค่ะ
หนูขอโทษนะ ที่เถียงแม่ทุกครั้ง
หนูขอโทษที่หนูเคยทำให้แม่ผิดหวัง ปีนี้หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังอีกค่ะ
ผมรักแม่นะครับ ผมรักแม่ที่สุดเลยครับ
หนูอยากบอกแม่ว่า หนูรักแม่ที่สุดในโลก และต้องขอโทษที่หนูทำให้แม่ผิดหวังในบางเรื่องค่ะ
หนูรักแม่นะคะ
ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
หนูรักแม่มากๆค่ะ
ชาติหน้าเกิดมาขอให้ได้เป็นลูกแม่เหมือนเดิมค่ะ
ผมรักแม่มากที่สุดเลยครับ
รักแม่นะคะ
อยากบอกว่าผมรักแม่ที่สุดครับ ผมอยากบอกแม่ว่า ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
ผมรักแม่นะครับ
Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เที่ยหน้าปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีแม่ กินข้าว